เอาละครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Feed Fish and Grow นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นบอลเล็กนะครับตัวนี้ก็หน้าตาโหดพอๆกับทีเล็กเลยครับผม ใช้แค่สี่สิบเหรียญโอเคจัดไปครับโอเคตอนนี้มาแล้วนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้เจ้าปลาตัวนี้จะโหดหรือเปล่าเฮ้ยเจอกุ้งกุ้งมาสี่เลยของฟรีกินไปโอ้โหตอนนี้พลังกัดของเราค่อนข้างจะรุนแรงนะครับดูเดือดมากๆแต่มันกัดไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะ เฮ้ยด้านนู้นมีสายพันธุ์เดียวกับเราตกใจหมดกำลังกินปลาตัวนี้อยู่ครับไปช่วยไปช่วยช่วยเพื่อนพี่ช่วยพี่ช่วยเฮ้ยเนื้อขอบ้างเนื้อขอบ้างโอ้เฮ้ยไอ้ดุกไอ้ดุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยดุกโคตร ช่วยกันเพื่อนช่วยกันเพื่อนไอ้ดุกด้านหลังเพื่อน ดูเหมือนเพื่อนเราจะไม่ช่วยเลยครับ เข้าไปชาร์จมันสิว่าเรามีหลายตัวเฮ้ยมันกัดเพื่อนเราเข้าไปช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวว่ายน้ำช้ากัดไปไอ้ดุกเต็มตัวเต็มตัวลุมมันลุมมาเลยเออเฮ้ยแล้วมึงจะหนีไปไหนแล้วเฮ้ย เพื่อนเราหนีเข้ามาช่วยถือว่าเอาไม่ไม่มีใครช่วยกัดกัดแลกกันแลกกันตา โอ้โห โอเคมาใหม่ครับผม โอ้โหไม่น่าไปช่วยมันเมื่อกี้โดนกัดผมเข้าไปช่วยพอผมช่วยมันได้มันหนีเลยครับ ด้านหน้านี้รู้สึกว่าจะเป็นปลาปิรันย่านะครับผมชาร์จไปชาร์จไปกัดไปหุ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุมเว้ยมา ลุมก็ได้ลุมก็ได้ตายไหมเรียบร้อยครับโอ้ด้านนี้มีไอปลาปากแหลมอีกแล้วนะครับผม เข้ามาเลยกัดหางไปก่อนมาได้จังหวะกินหางพอดีถ้ากินหางได้นี่สบายครับผมนี่ล่วงไหมน้องล่วงไหมน้องเรียบร้อยครับ สภาพอนาถมากๆกระจุย อิ่มหนำสำราญเลเวลขึ้นยากใช้ได้ครับปลาบอลเลสตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแก๊งปิรันย่าครับผมเข้ามาเลยเข้ามาอุ้ยโดนลุมหลายตัวหลายตัวมาเยอะเกินไปไหมเยอะเกินแล้วเพื่อนโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยกัดไปกัดไปพี่เล็กลุยมันพี่เล็กเรียกมันว่าพี่เล็กดีกว่าเรียบร้อยครับ ถึงจะชื่อพี่เล็กแต่ตัวไม่เล็กนะโว้ย <laughs> เข้ามาได้เลย หมดหรือยังปลาปิรันย่าเคลียร์แล้วครับโอ้โหมาเกือบสิบตัว เกือบตายเหมือนกันเอาล่ะเราเจอไอ้ปลาปากแหลมนะครับ จะลุยไหมจะลุยไหมเข้าไปชาร์จมันเลยดีกว่าครับผม เตรียมตัวตายได้น้องเอ้ยเนื้อพี่เนื้อพี่เนื้อพี่เออดีมากเรียบร้อยได้เนื้อฟรีมากินหนีเลยครับหนีเลยจะหนีไปไหนหนีไม่รอดไอ้น้องกลับไปโอ้ดูสภาพปาก <laughs> โอ้ อนาถมากๆร่างกายมัน หมดยางไอ้ปลาดุกไปไหนวะเนี่ยแค้นเคืองมันมากเลยเดี๋ยวต้องไปล้างแค้นให้ได้ เดี๋ยวขอให้เป็นเลเวลห้าก่อนเจอกัน จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนน้อง ตามไปตามไป ฆ่ามันพี่เล็กฆ่ามันกัดไปกัดไปกัดไป โอ้ยเหนียวเหนียวเหรอเหนียวเหรอสะบัดกัดแบบสะบัดนี่สะบัดไปเรียบร้อยครับ ได้เนื้อมาละเออแจมยานุนมีเนื้อฟรีสองอันเว้ยเฮ้ยกุ้งเดี๋ยวพี่ขอไอ้กุ้งกำลังกินอยู่ครับแย่งเลยครับผมหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ ตัวใหญ่ต้องได้กินนี่น้องตัวเล็กก็ตายไปซะ เมื่อกี้ฝั่งนี้ดูเหมือนจะมีอีกหนึ่งอันนะครับ ใครกินใครเป็นคนกินบอกมาไอ้ตัวนี้แน่นอนเลยไม่ต้องมาทำเนื้อกัดไปกัดไปเอาเนื้อแกมาชดเชยนี่เรียบร้อย ได้เลเวลมาเจ็ดสิบเก้าปลาทูต่อเลยปลาทูต่อเลยกัดไม่โดนอุ้ยหนีไวอุ้ยเจอตัวเล็กครับกัดตัวเล็กแทนเมื่อกี้ตัวใหญ่กัดไม่โดนมันมาสองตัว เฮ้ยตัวใหญ่หลบไปอยู่ในรูนี้เดี๋ยวเห็นแวบๆไม่รอดไม่รอดเห็นแล้วเห็นแล้วอู้ยเพียบโอ้ยชอบจัดไปกัดเออนั่นแหละดีมาก หนีไปแล้วเหรอหนีไปแล้วเหรอ มันหนีออกมาเป็นกลุ่มเลยครับเมื่อกี้ตอนแรกอยู่หลายตัวไอ้ตัวนี้อีกแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีลุมมีลุมมีลุมสองหนึ่งเหรอสองหนึ่งเหรอ ตอนนี้มันเข้ามาชาร์จตัวเดียวครับเพื่อนมันเพื่อนมันโกยไปแล้วเหรอนึกว่าจะลุมที่ไหนได้เพื่อนมันหนี ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีตามไปตามไป ไอ้ตัวนี้ไม่สู้เว้ยเฮ้ยหันมาสู้แล้วว่ะมามาหมุนหน้าไปก่อนเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีอีกตัวหนึ่งเข้ามาช่วยมัน กัดแบบลากไปเลยเรียบร้อย เดี๋ยวไปฆ่าเพื่อนมันต่อสบายสบายตอนนี้เราโหดแล้ว เพื่อนมันไปไหนแล้วเนี่ยเอาละครับผมเจอแล้วครับมาหลบอยู่ตรงใต้ก้อนหินก้อนนี้ครับ คิดว่าจะพ้นเหรอ สีก็ต่างกันแล้วไอ้น้องแหม่ถ้าสีเหมือนกันว่าไปอย่าง สีสักเขียวน้ำเงินเลยไปหลบใต้ก้อนหิน <laughs> รีบหนีใหญ่เลยครับโอ้ กลัวตายเหรอ่ะกลัวตายเหรอไม่รอดแน่นอนไม่รอดแน่ติดเออนั่นแหละแหมมาติดจนได้ครับกัดไปเรียบร้อยครับผมโอเครู้สึกว่าด้านหน้าจะมีแก๊งปีรัญญานะครับกำลังลุมกินอะไรอยู่ไม่รู้ครับผม เข้ามาดิเพื่อนเข้ามาดิเพื่อนจะได้ดูดทีเดียวเลยตอนนี้เราดูดได้แล้วแบบสบายๆ ไปฆ่ามันให้หมดพี่เล็กลุยไปพี่เล็กว่ายสวนน้ำไม่ไหวเข้ามาดูดไปดูดิดูดิดูดิเออนั่นแหละดีมากโอเคแจมนะเรียบร้อยเกลี้ยง เดี๋ยวไปหาไอ้ดุกก่อน ไอ้ดุกหายากครับวันนี้ตั้งแต่เลเวลเยอะๆนี่หายไปเลยครับผมโอ้โห อะไรวะ ไปไปไปกินมันพี่เล็กกินมันกินไปกินไปเข้ามาเลยคลิกขวากินได้เลยเว้ยสบายสบายตอนนี้ไม่น่าจะมีปลาตัวไหนนะครับสู้เราได้เลยครับผมเราตัวใหญ่แบบสุดๆอะ ฆ่าแบบสบายสบายทุกตัวโอ้ กระจุยไปครับมากินให้หมด ตัวเล็กตัวน้อยมาเลยปลาทูน่านี่ก็คลิกขวากินได้เลยครับตอนนี้ปิรันย่าก็เช่นกัน สบายสบาย แดกไปแดกไปเออนั่นแหละดีมากตามมันไปตามมันไป แต่ข้อเสียคือเราว่ายน้ำช้าไปนิดนึง ไม่งั้นจะแจ่มกว่านี้โอ้โหได้เนื้อของตัวอะไรมาวะตอนนี้เลเวลสิบเอ็ดแล้วนะครับ กินไป โอเคเอาละครับผมรู้สึกว่าด้านหน้าจะเป็นปลาดุกตัวใหญ่นะครับคู่อริเรานะครับผมตอนนี้เราเลเวลสิบสี่เลยครับน่าจะสู้มันได้แบบสบายๆไปแย่งเนื้อมันกันดีกว่าชาร์จเลยเล็กชาร์จเลยเล็ก มาเข้ามาโอ้โหหมุนหน้ามาทันว่าจะกัดหางแล้วหน่อยสู้เหรอสู้เหรอพี่กัดแรงกว่ากัดไปกัดไปตายไหมตายไหมน้องเหรอสบายสบายอยู่แล้วดูปาก <laughs> โอ้สะใจเว้ย ปากบานเลยสุดๆดูดซ่วมได้สบายๆครับตัวนี้บ้านใครซ่วมเต็มบอกได้เดี๋ยวผมพาไปดูดซ่วมให้เออชนะมันแบบสบายๆเลยครับผม เลือดเหลือสองร้อยกว่าคิดดูดิว่าตอนนี้หนองน้ำตรงนี้นะครับไม่น่าจะมีใครสู้เราได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนด่านนะครับไปเล่นเป็นปลาตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะครับโอเคครับผมทีนี้เราก็จะมาเล่นในด่านของโอเชียนกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวปลาที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็ขอเป็นปลาฉลามก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าภารกิจของผมวันนี้ก็จะเป็นการนะครับตามล่าแล้วก็ฆ่า megalodon ให้ได้เลย ยังไงวันนี้ก็ต้องฆ่าให้ได้ครับผมเพราะว่าตอนนี้เราสามารถที่จะเลเวลเกินสิบได้แล้วนะครับคิดว่าสู้ได้แน่นอน ไปเริ่มเก็บเวลกันเลยครับผม ผมถนัดปลาฉลามมากกว่าครับไอปลาโบเล็กมันค่อนข้างจะเล่นยากไง ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ไม่มีตัวอะไรให้กินเลยเนี่ยอันนี้ปลาอะไรปลาตัวเล็กๆเอาเป็นเงามันนี่หว่าโอ้โหว่าแล้วว่าไม่กินไม่ได้เดี๋ยวกินพวกกะหล่ำปีทะเลไปก่อนแล้วกันขอเรียกกะหล่ำปีด้วยกันครับผมก้อนเหมือนดี ต่างกันที่สีอย่างเดียวสีไม่เหมือน ดูดมา เลเวลฉลามค่อนข้างจะขึ้นยากครับอันนี้อะไรปลาหมึกปลาหมึกที่ชอบครับกินได้เลยครับผม เฮ้ยดูดไม่ได้ ต้องเป็นไอปลาตัวใหญ่เฮ้ยปลาอะไรกัดไปกัดไปตัวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจหมดเฮ้ยมันมาอยู่ตรงท้องกัดไม่โดน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออนั่นแหละดีมากกัดไปเออบังอาจ ปลาอะไรเนี่ยหน้าตาโคตรทุเรศเลยปลาตัวนี้ กินไปกินไป เลเวลขึ้นมาครึ่งหนึ่งเลยครับผมกินไอปลาตัวเมื่อกี้ไปกะหล่ำปีต่อ ดูดมาดูดมาดูดมา อันนี้เป็นห้องสวีทด้วยนะครับมีไฟสีชมพูเอาไว้ fishing เอาฮึบเอาฮึบ <laughs> น่าจะมีการผสมพันธุ์ปลาด้วยว่ะเกมนี้น่าจะมันน่าดู เดี๋ยวไปหาปลาตัวแบบว่าท้าทายท้าทายหน่อยดีกว่า ปลาหมึกนี่ผมดูดมันไม่ได้นะครับเอ้ยดูดได้แล้วโอเค เมื่อกี้แสดงว่าไม่โดนไอปลาตัวนี้ตัวใหญ่ใช้ได้ครับปลาสวยงามครับผมสีขาว กินไปกินไป เพื่อนมันไม่ช่วยเลยนะครับแสดงว่ามันไม่สู้เราแน่นอน แล้วก็มีปลาอะไรนิลินนิลินอะไรด้วยครับผมจำชื่อมันได้เดี๋ยวค่อยขึ้นไปฆ่ามัน โอเค มาปลาเข้ามาเลยเฮ้ยจะเข้ามาชาร์จเราครับ โดนกัดไปทีเดียวนะครับหน้าหงายเลยครับผม กระจุยไปน้องเล่นกับพี่วัยไปสิบปีตัวนี้ต่อตัวนี้ต่อกัดไปกินไปพี่หลามตัวนี้ชื่อพี่หลามนะครับผมเรียกง่ายๆเข้าใจง่ายดี โอเคอีกหนึ่งศพ ตอนนี้เราจะสามารถวัดกับไอ้ดังโคออสเซียสได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะได้มั้งเดี๋ยวปล่อยมันไปก่อนแล้วกันเราต้องเล่นแบบชาญฉลาดครับผมขอเนื้อขอเนื้อเนื้อฟรีเนื้อฟรีจัดมาเฮ้ยปลาตัวนี้หน้าตาโหดใช้ได้เดี๋ยวค่อยมาฆ่ามันดีกว่ากินเนื้อฟรีก่อน เล่นช่วงแรกๆต้องฉลาดกินเนื้อฟรีไปก่อนเอามาได้เลยจัดให้กระเด็นไปนู่นเลยครับไอปลาตัวเขียวๆตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ไม่รู้หายไปไหนแล้ว ดูหน้าตาค่อนข้างจะโหดนะครับ ตามล่ามันก่อนดีกว่า เอ้ยอะไรข้างหลังเอ้ยปลาแรปเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้แม่งมาเป็นแก๊ง โกยก่อนโกยก่อนโหดใช่ย่อยโหดใช่ย่อยสะบัดไปสะบัดไปพี่หลามพี่หลามหันไปกัดมาแล้วดีก่อนดีก่อนดีก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย โหดจริงครับตัวนี้ เดี๋ยวกินไอ้ตัวสีขาวนี่ก่อน กัดไปกัดไปเออคาบทีเดียวได้สองศพเลยนะครับเรียบร้อยทั้งคู่ครับผม โอเค ตอนนี้เลเวลสามแล้วครับ กัดไปกัดไปแจ่มมากแจ่มมากดีมากพี่หลาม พี่หลามมาวันนี้ไม่ตายครับไม่ธรรมดา อยู่รอดมาจนถึงเลเวลสามแล้วครับผม อีกสักตัวอีกสักตัวกัดไปกัดไปเออนั่นละดีมากเฮ้ยอะไรอะไรมาแย่ง อะไรวะอ๋อไอหลามเหมือนกันพันเดียวกันนี่หว่าไม่งั้นจะแดกนิดหน่อยเนื้อพี่เนื้อพี่อย่ามาแย่ง โอเคเรียบร้อยกินก้างด้วยจัดไปไปลุยต่อ ไปฆ่าไอปลาดังโคออสเซียสดีกว่านะครับ ไปไหนแล้ววะหาไม่เจองั้นเอาไอ้ตัวนี้ก่อนก็ได้ เร็ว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  ทันไหมทันไหมทันอยู่กัดไปกัดไป ต้องคอยระวังหลังไปด้วยครับเวลากัดก็พยายามหมุนสะบัดดูให้ทั่วๆหน่อยบางทีมันเข้ามาแดกเราด้านหลัง นี่ไงเจอแล้วไงเจอแล้วไงกัดหางไปกัดไปเออเราได้เปรียบเราได้เปรียบ แล้วแล้วไอ้ตัวเขียวอย่ามาลุมก็แล้วกัน กัดมันแล้วฟัดขึ้นบนขึ้นบนไปขึ้นบนไป เดี๋ยวเจอปลาแรปเตอร์แล้วยุ่งเออนั่นแหละมันเสียเปรียบแล้วแล้วครับผมเรากินหางมาแล้วสบายน้องเสร็จพี่แน่นอน ตอนนี้ตัวเรากับตัวมันนะครับพอๆกันเลยครับผมสูสีมาเป็นคู่ที่สูสีมากๆมันน็อกไปแล้วครับ ต้องแยกเนื้อมันแยกชิ้นส่วนกัดไปพี่หลามลุยโอ้ยหนังเหนียวว่ะ กัดไม่ขาดสักที เมื่อไหร่จะได้แดกเนื้อมันเนี่ย อึดมากๆครับ เฮ้ยอย่าอย่ามาแย่งอย่ามาแย่งพี่คนกัดเอาไว้ไม่ต้องมาแย่งไม่ต้องมาแย่งเนื้อพี่กินกินกินรีบกินรีบกินเดี๋ยวตัวนั้นแย่งไอตัวนี้แย่งไอตัวนี้แย่งไอตัวนี้แย่งโอ้ แม่งเอ้ยมาแย่งเฉยเลย ไอตัวเขียวนี่กินได้เลยหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยตัวเขียวโอ้โหโดนลุมโดนลุมเฮ้ยช่วยดิเฮ้ย เวลาอย่างนี้ไม่ช่วยเราโอ้โห เมื่อกี้กัดตายแล้วมาช่วยจังเลย เร็วมากๆเลยเพื่อนเราโอ้โหไม่มีประโยชน์อะไรเลยเอ้ยนี่ลินนี่ลินไปขมอน หันไปหันไปหันไปสู้มาเร็วพี่รามเร็วกัดไปกัดไปมาดิวะมาสิวะ ได้อยู่ได้อยู่ตายไปดิเออนั่นแหละมาไม่เจียมตัวเหรอไม่เจียมตัวเหรอกัดไปกัดไป กระจุย โอ้โหใจถึงใช้ได้ครับอันนี้ลูกอะไรวะเนี่ย กินเลยแล้วกัน เดี๋ยวหนีจากไอปลาตัวเขียวนี่ก่อนดีกว่าโหดครับผม คายตัวนี้ดีกว่าเออนี่แหละตัวนี้แหละที่ผมอยากจะฆ่ามัน ปากกว้างๆนี่แหละครับผม จัดไปจัดไปมีดังโคออสเซียสด้วยต้องระวังให้ดีรอบนี้เลือดเราเหลือน้อยมากๆครับเราอาจจะตายก็ได้ แต่ไม่เท่าไหร่เอ้ยอุ้ยตัวนี้กัดข้างหลังเดี๋ยวปลาไหลเหรอกินเนื้อก่อนกินเนื้อก่อนหมุนไปหมุนไปพี่หลามเร็วสะบัดหลุดมาแล้วครับผมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมกัดไปตอนนี้เรากัดตัวอะไรอยู่วะเนี่ยโอ้กัดมั่วไปหมดแล้วอ๋อเรากัดก้างเหรอโอ้ นึกว่ากัดตัวอะไรไม่มีตัวอะไรครับเป็นก้างปลาที่หล่นเอาไว้ อยู่ไหนเอ้ยข้างหลังเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันเอ้ย ตัวนี้แหละที่เราจะฆ่ามันครับหมารอบกัดอะรอบกัดเหรอได้จัดให้ จะข้างหน้าข้างหลังบอกพี่มาไอ้น้องได้หมด โอ้ยอู้มาอีกแล้วโอ้โหไม่มีโอกาสได้หายใจ อย่าไปกัดหางสิว่ากัดไม่โดนแม่งเอ้ยมากินหางโคตรฉลาด มึงฉลาดเหรอตายแน่มึงเอ้ยโมโหแล้วเว้ยหัวร้อนแล้วกัดไปกัดไป เข้ามาเลยมามาหมดมาดิวะมากัดไปกัดไปชักชักมีชัก เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันขอกินเนื้อก่อนมามามึงเข้ามาแม่งคอยจะลอบกัดอย่างเดียวลอบกัดเหรอมึงเหรอกัดไปกัดไปดีมากดีมากกัดสะบัดโอเคเคลียร์ตาย ตัวนี้ต่อเรียบร้อย มีใครอยากตายไหมล่ะฮะ มึงใช่ไหมมึงใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้หนีใหญ่หนีใหญ่หนีไปไหน มีรอดมีรอดแน่ โอ้มันล่อมาที่บ้านมันครับผมเฮ้ยมันจะลุมมันจะลุมเรียบร้อยไปจะลุมเหรอจะลุมเหรอสบายสบายดูดได้เลยหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมันไม่ดูดวะโอเคดูดได้เลยครับตัวสีเขียวไม่แน่ใจว่าจะสามารถสู้ไอปลาดังโคออสเซียได้หรือเปล่าเฮ้ยตอนนี้มันกำลังเผลออย่างนี้ต้องเข้าไปชาร์จ เข้าไปกัดหางมันแล้วพี่หลามโอ้โหพี่หลามหมุนหน้าช้าเหลือเกิน ไปไหนแล้ววะ ไม่ใช่มาอยู่ด้านหลังเรานะเนี่ย กัดหางไปไม่โดน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องอาศัยจังหวะนิดนึงตอนนี้เลือดเราเพิ่มมาเยอะพอสมควรนะครับได้เวลาเข้าชาร์จแล้วครับผมกัดไปกัดไปเฮ้ยมันมีเลือดออกอยู่แล้วนี่หว่าสบายสบายมาไม่โดนใครกัดมาเฮ้ยมันกัดแรงโคตร กัดแรงโคตรโคตรพี่หลามสู้เขาพี่หลามกัดกูรัวไปกัดไปตายไหมไม่ตายเหรอน็อกแล้วครับผมโอเคมันน็อกแล้ว ไม่น่าจะสู้เราได้ลองปล่อยมันดูดิว่ามันจะหนีเราได้หรือเปล่าอ่าโอเค ตายสนิท <laughs> โอ้ว่าจะปล่อยให้หนีสักหน่อยแหมอุตส่าห์ใจดี ดันหมดแรงซะก่อนกินไปกินไปกินอร่อยแน่ตัวนี้ ทำไมวันนี้เราไม่เจอ megalodon วะ แค้นมันมากๆเลยเนี่ยยังไงก็ต้องฆ่ามันให้ได้ครับผม เก็บเลเวลให้ได้สักยี่สิบแล้วก็ไปฆ่า megalodon วันนี้ ฆ่าได้แน่นอนเฮ้ยเจอตัวจะเข้ามาชาร์จอ้าปากมาแต่ไกลมามามาเป็นอาหารให้พี่เลยน้องโอ้โห อ้าปากมาแบบแน่วแน่แน่วแน่มากๆตายเฮ้ยไอหลามตกใจหมด โอ้โหใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม ตอนนี้ต่ออันนี้เนื้อฟรีนี่ ใครมากัดเอาไว้ไม่รู้สามอันเลย อิ่มหนำสำราญแน่นอน เรียบร้อยอ้าวพลาดไปหนึ่งอันไม่เป็นไรไม่เอาละมาด้านนี้ต่อเลย นั่นไง megalodon เพื่อนยากโอ้โห เรายังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันครับปล่อยมันไปก่อน เอาเป็นว่าตอนนี้เรารู้พิกัดมันแล้วมากินพวกตัวเล็กๆพวกนี้ก่อนดีกว่าแต่ต้องคอยระวังหลังให้ดี ไม่งั้นเดี๋ยวได้ตายฟรีแน่นอนหลบมาด้านนี้ก่อน เอาเป็นแบบว่าตัวที่พอสู้ได้ดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ปากบานมาแต่ไกลปากบานมาแต่ไกลชาร์จมันพี่รามชาร์จไปแล้วไล่ตามมันไล่ตามมัน นี่กัดไปกัดไปกินหางนี้ได้เปรียบมามาเราได้กัดไปก่อนหลายทีครับน่าจะสู้ได้อยู่ กัดไปกัดไปฟัดมันไปฟัดมันไปเออนั่นแหละดีมาก เป็นการบู๊กันนะครับระหว่างสองยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลกัดไปกัดไปชักชัก ทุรนทุรายเหรอไม่รอดไม่รอดเรียบร้อยตายสนิท แยกชิ้นส่วนมันก่อนครับผม จะได้กินแบบ ง่ายๆโล่งคอไม่งั้นเดี๋ยวติดคอตาย กัดไปกัดไปหูยเนื้อหนังเหนียวเหลือเกินกว่าจะแยกได้ เฮ้ยไปอีกหนึ่งตัวโอ้ยเดี๋ยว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 ตัวนี้ไม่ไหวแน่นอนเลยไม่ไหวแน่นอนเลยเลือดจะหมดอยู่แล้วพี่หลามพี่หลามโอ้โอ้โอ้โหเอาละครับผมทีนี้ก็ได้เวลาคิดบัญชีแล้วนะครับมามาเลยเพื่อนมารออยู่ ไอ้หลามเพื่อนเราไม่ค่อยช่วยเราไม่งั้นเราจะสู้แบบสบายๆไปกัดหางมันก่อนไปกัดหางมันไปอู้ยมันกัดโคตรแรงกัดทียี่สิบเลยเหรอ ได้ได้จัดให้รอบนี้ตัวตัวไหมถ้าตัวตัวสู้ได้แน่นอน อันนี้รีบเลเวลมาล้างแค้นมันก่อนเลยครับผมตัวอื่นไม่สนใจกัดไปกัดไปสู้ได้แน่นอนเว้ยชักชักเออจะหนีไปไหนทุรนทุรายร้องขอชีวิตสิวะมาร้องขอชีวิตเดี๋ยวจะปล่อยร้องดิไม่ร้องก็กัดต่อพี่หลามฆ่ามันฆ่ามัน ใจแน่วแน่เด็ดเดี่ยวมากฮะตายไป โอ้โหอุตส่าห์ให้โอกาสร้องขอชีวิตนะครับ มันไม่ร้องด้วยอ่ะแน่นอนมากๆจริงๆมันก็บอกว่ามันอยากจะร้องแต่กูร้องไม่ได้มันกัดกูอยู่โอ้โหกัดไปกัดไป เนื้อมันนี่หนังเหนียวอะกว่าจะพังเนี่ยยากมากๆครับใช้เวลาโคตรนานเลยกว่าจะแยกเนื้อมันได้โอเค เดี๋ยวต้องเก็บเลเวลใหม่เลย เฮ้ยโอ้ย raptor raptor เดี๋ยว นี่ก่อนนี่ก่อนโกยก่อนดีกว่า raptor เนี่ยอันตราย นี่ก่อนดีกว่าครับผม เอาตัวเบาๆตัวเบาๆลากไปแดกตรงนู้นไป ลากไปลากไปไม่ใช่กระสือนะเราเป็นปลา เอาละครับตอนนี้เราเจอคู่อริเราอีกหนึ่งตัวนะครับผมจัดไปตัวที่สองนี้ตายแน่นอนเข้ามาเข้ามาอุ้ยมันหันหน้ามาสู้ก่อนทำให้เราเสียเปรียบเสียเปรียบหรือเปล่าไม่รู้ลองดูเลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้วพี่ลามแล้วพี่ลามพี่ลามสู้ได้บอกว่าโอ้โห อะไรจะหวุดหวิดปานนี้กัดไปกัดไปมันน็อกแล้วมันน็อกแล้วเร็วมันน็อกแล้วมันน็อกแล้ว เฮ้ยเราเกือบตายแล้วว่ะ อาจจะไม่รอดถ้ามีปลาเล็กๆเล็กๆมากัดนี่เราตายแน่นอนโอ้โหลากไปข้างบนลากไปกลางข้างบน เอาไปแดกข้างบนพี่ลาม อย่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้อันตรายขึ้นบนเลยขึ้นบนเลยลากขึ้นไปลากขึ้นไปเอ้ยข้างบนเป็นกาโลดอนใช่ป่าวะใช่เลยครับงั้นข้างล่างดีกว่า ข้างล่างปลอดภัยกว่า โอเค อุ้ยกว่าจะแทะเนื้อมันได้ ตอนนี้เลเวลเจ็ดแล้วนะครับผม เฮ้ยอุ้ยตกใจหมดไอ้หลาแม่งมึง ใจไปอยู่ที่ตาตุ่มเลย จะมากินก็มากินดีๆดิมึงโผล่มาเงียบๆงี้ใครจะไปรู้ ตกใจหมด นี่กัดไปกัดไป อีกไม่นานได้เจอกันแน่นอน megalodon รอแป๊บเดียว ตอนนี้ขอเก็บเวลอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวประมาณเลเวลสิบห้านะครับเราจะเข้าไปบวกกับ megalodon นะครับผม โอเคตอนนี้เลเวลแปดแล้วอีกไม่นานเท่าไหร่พวก raptor นี่อันตรายเวลาอยู่เป็นแก๊งโคตรโหดเฮ้ย ดูเพื่อนเราดิโอ้โดนไอ้ปลาตัวนี้กัดเหวี่ยงเลยหมุนติ้วติ้ว ตัวก็ใหญ่กว่าเขาสู้เขาไม่ได้โอ้โหกากมากๆ ไปไปเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยมา โอ้ดูปาก <laughs> โอ้ขำปาก แม่ อะไรจะทำปากได้ตลกขนาดนี้กินไปกินไปเรียบร้อยเฮ้ยมาอีกหนึ่งตัวครับผมอ้าปากบานมาก่อนเลยครับ ปากบานมาเลยเหรอจัดให้จัดให้ไปกัดไปกัดไปสะบัดสะบัดไปสะบัดมาทางด้านนี้หน่อยเฮ้ยโอ้โหแหมพอเพื่อนกัดตายแล้วโชว์โชว์พาว อยู่คนเดียวเมื่อกี้เห็นโดนกัดหมุนติ้วๆเลยมึงอะโอ้ เอาตัวรอดคนเดียวไม่ได้ครับต้องให้ผมมาช่วยไง เมื่อกี้ถ้าผมไม่มาช่วยตายแล้วไอ้ตัวเนี้ยจัดการในตัวเขียวนี่ต่อเลยหนีเหรอหนีเหรอไม่รอดไม่รอดเราเป็นผู้ล่าเราไปได้ทุกที่น้องกัดไปกัดไปเออเรียบร้อย เดี๋ยวไปจัดการนังโคออสเซียตัวเมื่อกี้ก่อน ไม่รู้หายไปไหนแล้วตอนนี้เลือดเรามาหนึ่งร้อยกว่าแล้วน่าจะพอสู้ได้ครับผม อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ตัวนี้หรือเปล่าตัวใหญ่ๆเห็นอยู่หนึ่งตัวใช่มันไหม ใช่เลยครับผม เดี๋ยวรอจังหวะสักนิดนึง เข้าชาร์จแบบซึ่งๆหน้าอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ฉลาดเท่าไหร่ รอจังหวะรอจังหวะ ได้จังหวะแล้วโอ้โหได้จังหวะไอ้ตัวนี้อะดิไม่ใช่จังหวะเราโอ้โหอะไรเนี่ยมึงมาจากไหนเนี่ย โอ้โหมึงมาขัดจังหวะกูมากเลย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันโอ้ยอ้าปากบานมาเลยเดี๋ยวหมุนก่อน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 ไปกัดหางมันไปกัดหางมันกัดหางมันเออนั่นแหละเราได้เปรียบแล้วเราได้เปรียบมาอุ้ยกัดแรงกัดแรงกว่าเราอีกเหรอวะโอ้โหใช้ได้กัดไปพี่รามกัดไปพี่ราม ลากมันไปฟัดด้านบน มาฟัดกันด้านบนไอ้น้องจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเมื่อกี้เก๋าเหรอฮะเข้ามามึงตายแน่ตายแน่นอนกัดไป ชักชักเออมันตายแล้วครับผมโอ้น็อกไปแล้วครับเออสบายสบายนี่นี่นี่ไอตัวนี้เลยไอตัวนี้เลยที่ปวดแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวขอจัดการมันก่อนแม่งนี่นี่เมื่อกี้เก่งเหรอเก่งเหรอเมื่อกี้ฮะเมื่อกี้อะเก่งใช่ไหมเรียบร้อย ทีนี้ก็ไปแทะเนื้อไอ้ดังโคออสเซียนนี่ต่อเลยครับ ตอนนี้เราเลเวลสิบแล้วนะครับผม อีกไม่นานเจอกัน megalodon ตายก็ตายวัดดวงไปเลย ต้องฆ่ามันให้ได้เดี๋ยวถ้าเลเวลสิบห้าไม่ไหวผมจะเก็บให้ถึงเลเวลร้อยเลยรอบหน้า แต่วันนี้เอาแค่เลเวลสิบห้าพอแล้วกันโอเคครับผมตอนนี้ผมก็เก็บเลเวลนะครับจนถึงเลเวลยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็พักฟื้นจนเลือดเต็มเป็นที่เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวเราจะไปตามล่านะครับแล้วก็ฆ่า megalodon ตัวนี้กันเลยครับผม เดี๋ยวผมต้องอาศัยนะครับจังหวะที่มันเผลอแล้วก็เข้าไปกัดหางมันนะครับโอเคดูเหมือนว่ามันจะลงไปกัดตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะดีๆรอจังหวะดีๆ ตัวมันก็ใหญ่กว่าเราอยู่ดีนะเนี่ย ต้องดูสถานการณ์นิ่งๆครับผม เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวชาร์จ หลบมาด้านนี้ก่อนหลบมาด้านนี้ก่อน เขาหางเขาหางเอ้ยมันโอ้โหแม่งเอ้ยมันเห็นเราก่อน ไม่ว่ากันสู้ไปสู้ไปสู้ไปสู้ได้หรือเปล่าไม่รู้ลองดู วันนี้ขอให้สู้ได้ทีว่าโอ้โหอุตส่าห์เก็บเลเวลลองมาตั้งชั่วโมงหนึ่งกัดไปกัดไป เฮ้ยเหมือนจะไหวครับเหมือนจะไหวครับ megalodon เสร็จเราโอ้โหสะใจ โอ้โห คุ้มค่าที่รอคอยหนึ่งชั่วโมงนะครับกับการเก็บเลเวลแล้วก็พักฟื้นเลือดจนเต็ม เสียเลือดไปหลายร้อยเลยครับผมเอาละครับรู้สึกว่าจะมี megalodon อีกหนึ่งตัวนะครับชาร์จไปเลยเมื่อกี้เราก็ฆ่ามาแล้วหนึ่งตัวลองดูอีกสักตัวหนึ่งไปวัดดวงเลยครับผมสู้ได้หรือเปล่าไม่รู้ต้องลองต้องลองเว้ยมาสู้ตายเว้ยมากัดไปกัดไปพี่หลามลุยวันนี้เราฆ่า megalodon ได้สองตัวเลยนะครับโอ้โหเรียบร้อยสบายสบายตายไปแล้วครับผม โอ้มีอีกหนึ่งตัวครับเฮ้ยพอฆ่าปุ๊บมันก็จะโผล่มาเลยนี่หว่า สุดยอดเลยว่ะมันมาไม่มีจำกัดเลยครับผม ชนะแบบสบายๆมากๆรอบที่สองนี่เรามาแบบเลือดน้อยเลยนะครับผม โอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับมามาเอือ